มาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างครับ อิสราเอลเปิดเผยว่าหลังจากศึกสงครามกับกลุ่มฮามาสจบลงแล้ว อิสราเอลจะเข้าไปดูแลด้านความมั่นคงในฉนวนกาซาเองครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ของสหรัฐ ระบุว่าอิสราเอลจะรับผิดชอบเรื่องความมั่นคงในฉนวนกาซาอย่างไม่มีกำหนด หลังสิ้นสุดการทำสงครามกับกลุ่มฮามาส โดยกล่าวว่าตอนนี้อิสราเอลเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่ได้เข้าไปดูแลด้านความมั่นคง อย่างไรก็ดีนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูไม่ได้ชี้แจงนะครับว่าคำว่าการรับผิดชอบด้านความมั่นคงในฉนวนกาซานั้นมีอะไรบ้างรวมไปถึงอะไรบ้างจะทำอะไรบ้าง ขณะเดียวกันผู้นำอิสราเอลยังคงเน้นย้ำว่าอิสราเอลจะไม่หยุดยิงจนกว่ากลุ่มฮามาสจะยอมปล่อยตัวประกันทั้งหมด แต่อิสราเอลพร้อมเปิดทางให้กับการพักรบเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพื่อให้การเข้าไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าถึงพลเรือนในฉนวนกาซาได้ครับ